สวัสดีครับ นัท KYY Performance นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง AG Blue Box ดูกันครับ ชุดแก๊ส AG Blue Box Centrum นะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับรถที่ติดแก๊สระบบ 4 สูบนะครับ อันนี้คือระบบ 4 สูบนะครับ ว่า อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับ มาดูกัน เดี๋ยว นัทขออนุญาตขยับกล้องลงหน่อยนะ จะได้เห็นว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ในตัวอุปกรณ์ จะมีหม้อต้ม นะครับ ตัวนี้หม้อต้ม นะครับหม้อต้ม 140 แรงม้าโทมาเซโต้นะครับ รางหัวฉีด เห็นไหมฮะเรียว ความต้านทาน 3 โอห์ม กล่อง ECU นี่นะกล่อง ECU นะครับ ความเร็วสูง แม่นยำสูง ความแม่น ชุดสายไฟนะครับ มาให้เสร็จพร้อมสับเลย นี่นะครับ MAP sensor ตัวตรวจจับแก๊สรั่วอัตโนมัติ นี่ฮะ นี่เลยตัวนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ทุกคน ที่ทุกคนสนใจกันก็คือสวิตช์หน้าตาเป็นแบบไหน สวิตช์หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ สวิตช์แก๊สมีบอกระดับแก๊สนะครับ ผมบอกปริมาณ ชุดฟิวส์ มีฟิวส์2ตัวนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์อุณหภูมิ นี่เดี๋ยววางไว้นี่ สำหรับชุดอุปกรณ์ติดตั้งก็จะมีประมาณนี้นะครับผม หลักๆก็จะมีอุปกรณ์อยู่มา 3-4 ตัว นะครับหม้อต้มรางหัวฉีด MAP sensor สวิตช์แก๊สนะครับสายไฟ แล้วก็ชุดเซ็นเซอร์ แล้วก็ชุดฟิวส์ชุดฟิวส์ของตัว AG Blue Box เนี่ยมี2ตัวนะครับ ฟิวส์เลี้ยงกล่องแล้วก็ฟิวส์สัญญาณหัวฉีด นะครับที่เข้าไปจ่ายให้กับหัวฉีด เพราะงั้นเนี่ยความเสถียรทางการจ่ายเชื้อเพลิงของแก๊สเนี่ยจะค่อนข้างนิ่ง เพราะว่าเขาแยกชุดฟิวส์ออกมานะครับสำหรับเลี้ยง กล่อง ECU 1 ชุด แล้วก็เลี้ยงหัวฉีด 1 ชุด เพราะงั้นเนี่ย การจ่ายเชื้อเพลิงจะนิ่งกว่า ระบบทั่วไปนะครับผม เนื่องจากไฟจะสามารถวิ่งเข้าเลี้ยงหัวฉีดได้โดยตรง นะครับทำให้การใช้งานเนี่ยเหมือนน้ำมันนะครับ 100% สำหรับวันนี้ก็อุปกรณ์เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าการ unbox ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดจะติดตั้งแก๊ส นะครับ ฝาก AG ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับอุปกรณ์ดีๆ มาตรฐานสากล ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน KYY Performance แล้วก็นัด ขอบคุณครับ